ถ้าให้เพื่อนๆนึกถึงกองทุนหรือ ETF ที่จ่ายปันผลกันแบบคุ้มค่า จ่ายปันผลกันแบบทุกๆเดือน มีกระแสเงินสดเข้ามาแบบสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือถือกันยาวๆยันเกษียณได้ด้วยเนี่ย เพื่อนๆจะนึกถึงกองทุนหรือ ETF ตัวไหนกันครับ แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกถึง JEPQ ที่เป็นกองทุนชื่อดังและเป็นขวัญใจมหาชนกันใช่ไหมครับ และยังเป็นกองทุนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาปันผลรายเดือนอีกด้วย แต่ในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกองทุนหน้าใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์ JEPQ นี่แหละครับ และก็ยังเป็นทางเลือกใหม่สำหรับนักลงทุนที่ต้องการเงินปันผลแบบทุกๆเดือน ต้องการกระแสเงินสดแบบสม่ำเสมอ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการเกษียณต้องห้ามพลาดตัวนี้เลยครับ และกองทุนหรือ ETF ที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือกองทุนหน้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงปัจจุบันนี้ อย่างกองทุน GPIQ หรือ Goldman Sachs NASDAQ 100 Core Premium Income ETF นั่นเองครับ เป็นกองทุนที่จ่ายปันผลกันแบบทุกๆเดือนเหมือนกับ JEPQ เลยครับ คือต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นกองทุนน้องใหม่เนาะที่เพิ่งเข้าตลาดมาได้แค่ประมาณปีกว่าๆเท่านั้น แต่นะครับการเติบโตของเขาเนี่ยถูกจัดว่าโดดเด่นมากๆ และยังมีการจ่ายเงินปันผลที่สูงมากๆจนจัดอยู่ในเกรด A บวกเลยด้วย และยังไม่พอครับ การเติบโตของเงินปันผลของเขาก็ยังถูกจัดอยู่ในเกรด A บวกด้วยเช่นเดียวกัน เป็นกองทุนนะครับที่มีนโยบายในการลงทุนในหุ้นดัชนี NASDAQ 100 หรือพวกหุ้นใหญ่เด่นๆดังๆต่างๆ พวกหุ้น 7 นางฟ้านะครับที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี AI และก็เทคโนโลยีแห่งอนาคตทำให้กองทุนนี้เนี่ยนอกจากจะเหมาะกับผู้ที่ต้องการเงินปันผลแบบทุกๆเดือนแล้ว ยังเหมาะสำหรับคนที่ต้องการการเติบโตของพอร์ตในระยะยาวอีกด้วย อีกทั้งกองทุนนี้ครับยังมีการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า cover call ซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มรายได้เพิ่มเติมจากการขายสิทธิ์ซื้อหุ้นในพอร์ตของกองทุน นั่นหมายความว่านักลงทุนเนี่ยไม่เพียงแค่ได้รับเงินปันผลจากหุ้นที่กองทุนถืออยู่เท่านั้น แต่ยังได้รับพรีเมียมจากการขายออปชั่นเพิ่มเข้ามาอีกด้วยทำให้กองทุนนี้ครับเป็นกองทุนที่มีศักยภาพมากพอในการจ่ายเงินปันผลได้แบบทุกๆเดือนนั่นเอง และกลยุทธ์นี้ครับจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อตลาดเนี่ยมีความผันผวนสูงอย่างในช่วงปัจจุบันนี้นี่แหละครับทำให้กองทุนอย่าง GPIQ นั้นยิ่งมีโอกาสเติบโตสูงเข้าไปอีก และถ้าเปรียบเทียบจากราชาปันผลรายเดือนอย่าง JEPQ เนี่ยจริงๆแล้วความแตกต่างคือแทบจะไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยถูกไหมครับ แต่ครับ GPIQ เข้ามาเขย่าบัลลังก์ JEPQ เขามีการจ่ายเงินปันผลที่สูงกว่า และมีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าทำให้เป็นทางเลือกใหม่ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเงินปันผลรายเดือน ต้องการกระแสเงินสดรายเดือน และถือกันยาวๆตัวหนึ่งเลยทีเดียว หลายๆคนที่ฟังก็คงสงสัยกันนะครับว่า แล้วสุดยอด ETF หน้าใหม่อย่าง GPIQ ที่มาเขย่าบัลลังก์ราชาปันผลรายเดือนจาก JEPQ เนี่ย ถ้าเราเข้าไปเก็บตอนนี้เลยดีไหมครับ และควรเข้าเก็บตอนราคาไหนดี จะสามารถถือยาวๆเพื่อสร้าง Passive Income ไปยันเกษียณได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปวิเคราะห์กราฟแบบรายละเอียดเพื่อดูจังหวะลงทุนกัน และในคลิปครับยังมีสุดยอด ETF ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่ง ETF สำหรับสายปันผลรายเดือนอย่าง JEPQ หรือ JP Morgan NASDAQ Equity Premium Income ETF มาวิเคราะห์กันอีกด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแล้วไปฟังกันครับ สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูในเรื่องของ GPIQ กองทุนลับมาแรงปันผลสูงตีคู่ JEPQ เลยครับ เก็บยาวๆยันเกษียณดีหรือเปล่า เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยเขาก็จ่ายปันผลแบบทุกๆเดือนเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับมาวิเคราะห์แบบรายละเอียดทีละตัวกัน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับ ผมต้องแจ้งข่าวดีให้กับนักลงทุนทุกคนทราบก่อน ตอนนี้ทางช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับ มีการเปิดช่องทาง Membership หรือช่องทางสำหรับแฟนตัวยงโดยเฉพาะนั่นเองโดยจะมีการอัปเดตคลิปที่ไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคลิปในการอ่านกราฟหรือคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านต่างๆ และยังได้รับเครื่องหมายดาวแฟนตัวยงติดไว้หลังชื่ออีกด้วยเวลาคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือใต้คลิปต่างๆก็จะเห็นคอมเมนต์ก่อนเป็นอันดับแรกๆและยังสามารถนำหุ้นมาช่วยดูกราฟให้ได้อีกด้วยครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเป็นแฟนตัวยงช่อง YouTube เม่าเล่นหุ้นก็สามารถกดสมัครได้ที่หน้าโฮมเพจคลิกตรงปุ่มจอยข้างๆปุ่ม Subscribe รายละเอียดจะอยู่ที่ 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับโอเคครับแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยครับ ตัวแรกก็คือกองทุนอย่าง GPIQ นั่นเอง คือต้องบอกก่อนว่ากองทุนเนี่ยเป็นกองทุนที่เพื่อนๆขอผมกันเข้ามาเยอะมากนะครับ จากคลิปก่อนๆที่ผมทำเกี่ยวกับ ETF ไป เดี๋ยวมาพูดให้ทุกคนฟังกันครับสำหรับ GPIQ ครับก็ถือว่าเป็นกองทุนน้องใหม่ที่มาแรงสุดๆเลย และก็ถูกจับตามองว่าอาจเป็นผู้ท้าชิง JEPQ ในการแย่งชิงบัลลังก์ราชาปันผลรายเดือนในหมวดหมู่ ETF ด้วย เขาเน้นลงทุนในพวกหุ้นเทคใหญ่ๆดังๆครับ พวก Nvidia Microsoft Apple Amazon ที่เป็นพวก7หุ้นนางฟ้า และก็ตัวอื่นๆอีกมากมายเลย คือสร้างรายได้จากการขายออปชันเพื่อเพิ่มกระแสเงินสดครับทำให้เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการรายได้ประจำและกระแสเงินสดที่มั่นคงนั่นเอง โดย GPIQ นะครับเขาเป็นกองทุนที่แบบใช้กลยุทธ์อย่าง Cover Call เนาะครอบคลุม 25-75% ของพอร์ตเลยด้วยทำให้กองทุนนี้ครับสามารถสร้างรายได้จากการขายออปชันเพิ่มเติมนั่นเอง และ GPIQ ก็ยังใช้การขายออปชันแบบที่เรียกกันว่า at the money หรือ ATM ครับที่ทำให้ขายออปชันได้แบบใกล้เคียงกับราคาหุ้นในปัจจุบัน และก็ยังสามารถทำให้ได้รับพรีเมียมจากการขายออปชันได้แบบทันทีเลยด้วยอีกทั้งยังช่วยให้กองทุนครับได้รับกระแสเงินสดในทันทีอีก และก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ คือเอาง่ายๆมันทำให้นักลงทุนได้รับพรีเมียมจากออปชันนอกเหนือจากเงินปันผลปกติ แล้วก็ได้รับเยอะด้วยครับ ผลลัพธ์ก็คือมีปันผลที่แบบสูงมากๆ สูงกว่า JEPQ อีกนะ สูงกว่า JEPQ อีก ปัจจุบันครับ กองทุนนี้เขามี dividend yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ 9.80% ต่อปีด้วยเยอะมากครับ การเติบโตของราคาก็วิ่งขึ้นได้แบบต่อเนื่อง 1 ปีที่ผ่านมาครับวิ่งขึ้นไปแล้วกว่า 11.92% จนถึงปัจจุบันนะที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี total return หรือว่าผลตอบแทนรวมเงินปันผล 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 0.39% สูงกว่า JEPQ อีกครับ แล้วก็เขายังเป็นกองทุนที่มีค่าธรรมเนียมต่ำมากๆด้วยนะไอตัว Expense Ratio ของเขาเนี่ยเพียง 0.29% เท่านั้นเอง ถือว่าถูกเลยครับ ถูกกว่า JEPQ ด้วยซ้ำเรียกว่าเอามาสู้กันเลย ค่าธรรมเนียมก็ถูกกว่า ปันผลก็สูงกว่า ถูกไหมครับ Total Return ก็ทำได้ดีกว่านะครับ ก็เนี่ยแหละครับทำให้มันเป็นกองทุนหน้าใหม่เนาะที่เขาบอกว่ามาแย่งชิงบัลลังก์ของ JEPQ ไปนั่นเอง ใครที่แบบชื่นชอบการลงทุนนะครับในพวกหุ้นเทค แต่ว่าไม่ได้อยากรับความเสี่ยงสูงเกินไปหรือเลือกหุ้นเองเนี่ยกองทุนนี้ครับก็จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากการเติบโตของพวกหุ้นเทคชั้นนำนี่แหละ โดยที่เราไม่ต้องมากังวลนะครับว่าเรื่องของความผันผวนจะเป็นยังไงบ้าง หรือว่าจังหวะเข้าซื้อขายหุ้นเป็นยังไงบ้างนะครับของแต่ละตัว เพราะว่ายิ่งตลาดเขามีความผันผวนสูงเนาะต้องบอกเลยว่าไอ้กองทุนที่แบบใช้กลยุทธ์อย่าง cover call อย่าง GPIQ เนี่ยก็จะยิ่งได้รับผลประโยชน์มากเข้าไปอีกครับ เพราะกองทุนเขาจะสามารถสร้างรายได้เสริมจากการขายออปชันที่มีพรีเมียมสูงขึ้น เมื่อมีความผันผวนในตลาดนั่นเอง โดยเฉพาะการขายออปชันแบบ ATM ของ GPIQ ยิ่งได้รับประโยชน์จากพรีเมียมที่เรียกว่าค่อนข้างสูงเลยครับ แต่ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงได้ดีอีกด้วย ปีนี้ก็เป็นปีที่แบบตลาดค่อนข้างผันผวนเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งมีโอกาสเติบโตได้แบบชัดเจนครับ แล้วก็การลงทุนใน NASDAQ 100 นะครับ มีสถิติให้ผลตอบแทนเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 10-12%ต่อปีในระยะยาวเลยด้วย ก็สะท้อนให้เห็นถึงความน่าสนใจของการลงทุนในดัชนีนี้นั่นเอง สรุปครับก็คือ ถือเป็นกองทุนที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบหุ้นเทคและยอมรับความเสี่ยงได้สูงนั่นเอง เนื่องจากว่าการลงทุนในพวกหุ้นเทคใหญ่ๆดังๆต่างๆเนาะหุ้นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับ แต่ความผันผวนที่ว่าเนี่ยมันก็ลดลงครับเพราะมีการจ่ายปันผลได้แบบทุกๆเดือนนั่นเอง ใครที่แบบชื่นชอบพวกหุ้นเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาตลอด อย่างพวก7หุ้นนางฟ้าก็คงเหมาะกับกองทุนนี้เลยครับ เป็นกองทุนที่เน้นสร้างรายได้จากปันผล แต่ก็มีโอกาสเติบโตสูงในระยะยาวด้วยนั่นเอง โดยเฉพาะภาคเทคโนโลยีครับที่เติบโตตลอดเลยยุคนี้ก็เป็นยุคของ AI ยุคของเทคโนโลยีด้วยเนาะก็ถือเป็นกองทุนนะครับที่ราคาเนี่ยขึ้นไปด้วย แล้วก็ได้ปันผลไปด้วยอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว ถามว่าผมพูดข้อดีให้ทุกคนฟังไปเยอะแยะมากมายนะครับ มันมีข้อควรระวังบ้างไหม ก็จะเป็นในเรื่องของการขายออปชันของ GPIQ นี่แหละ ที่มันเป็นแบบ at the money ATM อ่ะ คือข้อดีของมันก็คือขายออปชันแบบเนี้ยมันสามารถรับพรีเมียมได้ทันทีถูกไหมครับ แต่มันอาจจะโดนในเรื่องของการจำกัดโอกาสในการเติบโตของราคาหุ้นครับ คือหากหุ้นในพอร์ตมีการพุ่งขึ้นแบบรวดเร็วแล้วก็เกินราคาที่กำหนดในออปชันเนี่ย มันจะทำให้เสียโอกาสกำไรจากราคาหุ้นเพราะติดข้อจำกัดไว้ครับ ก็ถือว่าข้อจำกัดตรงนี้เนี่ยสูงกว่าของ JEPQ อีกนะ แต่ยังไงนะครับมันก็นับเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของกองทุนนี้อยู่ดีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่แบบมองกองทุนนี้อยู่ก็ลองดูนะ total return ผลตอบแทนรวมเงินปันผลก็ทำได้ดีกว่า เงินปันผลก็สูงกว่า ค่าธรรมเนียมก็ต่ำกว่าถูกไหมครับ แต่ก็จะติดในเรื่องของข้อจำกัดที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ ก็มาเปรียบเทียบกับ JEPQ ได้เลยเดี๋ยวมีพูดถึงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับผมพาทุกคนมาดูกราฟนิดหนึ่ง ถ้าเราดูกราฟของ GPIQ ในช่วงปัจจุบันเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยครับว่า ณตอนนี้ครับมันก็ยังวิ่งขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไม่หยุดเลย เนี่ยมันเพิ่งเข้ามาไม่นานมากนะ เป็นกองทุนน้องใหม่เนี่ยเข้ามาตอนปลายปี 23 เอง เข้ามาปีกว่าๆเท่านั้นเองครับ ปีกว่าๆเอง วิ่งขึ้นไม่หยุดเลย มีช่วงลงบ้างแต่ขึ้นตลอดครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วง all time high ด้วย เนี่ยเป็นช่วงที่เพิ่งทำ all time high มาไม่นานนี้เองครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการเติบโตของราคาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ทำได้ดีต่อให้มันจะมีประวัติย้อนหลังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ ปันผลก็สูงด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นอยู่เนี่ยแล้วชื่นชอบหุ้น tech นะครับ ดูกองทุนนี้ประกอบได้เลย ตอนนี้ถ้าดูจากกราฟนะครับไอ้เส้นสีแดงที่ผมเอามาเนี่ยคือเส้นแนวโน้มระยะสั้นที่สุด สีเหลืองคือระยะสั้นรองลงมา สีน้ำเงินคือระยะกลาง และเส้นสีขาวคือระยะยาวครับ สั้นกลางยาวเนาะ ก็มาดูได้ทุกแนวโน้มเลยไอ้เส้นสีขาวระยะยาวอาจจะเห็นนิดนึงครับ เพราะว่ามันเข้าตลาดมาไม่นานมาก เพราะฉะนั้นใครที่สังเกตกราฟอยู่เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแนวโน้มณตอนนี้ทั้งเส้นแนวโน้มสั้นกลางยาวมันเริ่มที่จะชี้ขึ้นทุกแนวโน้มเลย โดยเฉพาะระยะสั้นครับ ถ้าเราสังเกตไอ้ราคาแท่งเทียนของกองทุนเนี่ย ขึ้นเลข 5 สีม่วงด้วย ไอ้ตัวเลขสีม่วงครับคือ pattern ขึ้นต่อเนื่องถึงเลข 9 ตอนนี้ก็ดำเนินมาเรื่อยๆถึงเลข 5 แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ 6 7 8 9 ก็อาจจะตามมาก็ได้ ใครที่เล่นอยู่นะครับ หรือว่ากำลังหากองทุนเล่นอยู่เนี่ย ก็เอาข้อมูลตรงส่วนนี้ไปช่วยพิจารณาได้เลย เพราะว่าโอกาสเติบโตยังเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ระยะยาวก็ยังชัดเจนเหมือนกัน ยิ่งตลาดผันผวนมันก็ยิ่งมีโอกาสขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นลองสังเกตโมเมนตัมในการขึ้นอีกนิดนึงครับ นอกจากจะมี pattern ขึ้นต่อเนื่อง 9 แท่งจนถึงเลข 5 แล้วเนี่ย ไอ้ตัวเงินทุนตอนนี้นะครับก็ยังไหลเข้าแบบต่อเนื่องด้วย หน้าต่างที่ 2 ครับ แท่งแดงคือเงินไหลเข้า แท่งเขียวคือเงินไหลออกนะ ตอนนี้คือเงินไหลเข้าค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ส่วนหน้าต่างที่ 3 ครับ แท่งแดงเนี่ยคือรายใหญ่ แท่งเหลืองคือรายย่อยพวก day trade ต่างๆ แท่งเขียวคือคนติดหุ้นติดดอยครับ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้คือ time frame daily chart เราจะไม่ค่อยเห็นแท่งแดงรายใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ไม่แปลกใจนะครับ เห็นแต่แท่งเหลืองรายย่อยไม่ต้องแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นกองทุนครับ มันไม่ใช่หุ้น มันเป็นกองทุนครับ มันซื้อหุ้นหลายตัวถูกไหมล่ะในพอร์ตของมันนะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเห็นแท่งแดงรายใหญ่โผล่มาเมื่อไหร่เนี่ย ช่วงนั้นก็แสดงว่าโอกาสในการวิ่งขึ้นต่อของกองทุนนี้ก็จะยิ่งสูงมากกว่าเดิม แต่ถ้ายังไม่เห็นก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เงินทุนก็ยังถือว่าไหลเข้าต่อเนื่องชัดเจน โมเมนตัมในการวิ่งขึ้นก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจน ถ้าเราดูแนวรับจากเส้นแนวโน้มที่เอามานะครับ ไอตัวเส้นสีแดงนะครับ เส้นแนวโน้มระยะสั้นสุดเนี่ยมันจะอยู่แถวๆช่วงประมาณ 50 เหรียญ ประมาณโซน 50.4 ครับ ถ้าเอาแบบเป๊ะๆคือประมาณ 50.4 เพราะฉะนั้นแนวรับระยะสั้นของมันคืออยู่ที่ประมาณ 50.4 นี่แหละ ไอตัว GPIQ ถ้าลงมาไม่ต่ำกว่า 50.4 นะ ก็ถือว่าโอกาสเด้งขึ้นต่อค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถพิจารณาเป็นแนวรับในระยะสั้นๆช่วงนี้ได้เลย แล้วถ้าลองลงมาอีกนะครับผมจะอยู่แถวๆประมาณตรงเส้นสีเขียวครับเส้นสีเขียวนี่เราเรียกว่าเส้นชีวิตนะมีอยู่เส้นเดียวครับเป็นเหมือนเส้นชี้ชะตาแนวโน้มในช่วงนั้นยืนได้ก็มีชีวิตต่อหลุดลงมาก็ระวังชีวิตขาดนะครับก็มาดูแนวโน้มในช่วงปัจจุบันได้ นะครับดูตรงเส้นสีเขียวตรงนี้ที่โผล่ขึ้นมานิดนึงเส้นเดียวเนี่ยตรงนี้จะอยู่แถวๆประมาณ 49.8 นี่คือแนวรับอีกแนวหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญในระยะสั้นเนาะทั้ง2แนวเลยคือถ้ามันลงไม่ต่ำกว่าแนวรับพวกนี้เดี๋ยวมันก็คงไปต่อเรื่อยๆในอนาคตนะครับก็เป็นกองทุนที่แบบราคาวิ่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปหวังเหมือนพวกหุ้นซิ่งๆนะมันไม่ใช่นะครับมันเป็นเน้นถือไปเรื่อยๆนะครับได้ราคาส่วนต่างราคาวิ่งขึ้นไปด้วยได้ปันผลไปด้วยแบบทุกๆเดือนเลยปันผลย้ำว่าทุกเดือนเลยนะใครชื่นชอบ กองทุนที่แบบจ่ายปันผลให้เราทุกเดือนเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเลือกใหม่นะครับของนักลงทุนที่เรียกได้ว่าฮิตกันมากๆนะตอนนี้ นะครับนี่คือแนวรับในช่วงปัจจุบันแล้วถ้าเป็นแนวรับสำรองครับ แนวรับสำรองผมจะดูอยู่แถวๆประมาณตรงเส้นสีน้ำเงินจะอยู่แถวๆประมาณช่วง49เหรียญครับ ประมาณ49เหรียญรองลงมาก็ตรงเส้นน้ำเงินด้านล่างสุดครับแต่เส้นน้ำเงินด้านล่างสุดตรงนี้จะอยู่แถวประมาณ 48.5 แล้วก็รองลงมาก็คือประมาณช่วง 47.9 เลย นะครับนี่คือแนวรับแต่ละช่วงก็สามารถเอามาพิจารณาได้ถามว่าโอกาสขึ้นต่อยังสูงไหมช่วง all time high อย่างนี้ครับอาจจะมีการพักตัวเกิดขึ้นได้เรื่องธรรมดาแต่ก็ถือว่ามีโมเมนตัมในการวิ่งขึ้นต่ออยู่ดีอาจจะยังไม่ได้เยอะมากครับไม่ต้องไปคาดหวังส่วนต่างราคามันเยอะขนาดนั้นมันวิ่งขึ้นเรื่อยๆวิ่งช้าๆแต่ว่าไปเรื่อยๆแบบมั่นคงนั่นเองปันผลก็ได้ทุกเดือนนะครับนะลองดูแล้วกันถ้าดู time frame ใหญ่อย่าง weekly chart เนี่ยยังเป็นเลข6 pattern ขึ้นต่อเนื่องอยู่เงินทุนเพิ่งไหลเข้ามา2 week เองครับก่อนหน้านี้เงินไหลออกมาบ้างเล็กน้อยครับตัวนี้แท่งสัปดาห์นะครับผมเปิด time frame weekly แล้วใน weekly เนี่ยยังมีแท่งแดงรายใหญ่ให้เห็นชัดเจนด้วยสูงกว่าเส้นม่วงค่าเฉลี่ยด้วยก็แสดงว่าโมเมนตัมในระยะยาวของมันนะครับถ้าดู time frame ใหญ่ก็คือยังชัดเจนอยู่ใครอยากลองลุ้นก็ลองลุ้นดูแล้วกันแล้วถ้าผมดูข้อมูลจากตัว AI ให้นะที่เขาจับประมวลผลมานะครับ แท่งเทียนณปัจจุบันของ GPIQ นะครับณตอนนี้ก็คือยังคงเป็นแท่งสีน้ำเงินอยู่ ก็คือเป็นแท่งเทียนขับเคลื่อนอยู่เป็นแท่งที่มาบอกว่าโมเมนตัมในการวิ่งขึ้นต่อมันยังค่อนข้างชัดเจนนั่นเองก็สามารถเอาข้อมูลตรงส่วนนี้มาช่วยตัดสินใจได้เลยก็ลองลุ้นกันดูครับนี่คือตัวแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูส่วนตัวที่2นะครับก็คือกองทุนอย่าง JEPQ นั่นเอง ตัวที่มันมาเปรียบเทียบกันนี่แหละ JEPQ ครับ JP Morgan Nasdaq Equity Premium Income ETF เป็นกองทุนที่เรียกได้ว่า ได้รับความนิยม สูงที่สุดในหมู่นักลงทุนชาวไทยและชาวต่างชาติตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและผมก็เชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับน่าจะถือกองทุนนี้อยู่ด้วย คือเขาขึ้นชื่อว่าเป็นราชาปันผลรายเดือนแห่งวงการ ETF เลยด้วยนะครับมีการจ่ายปันผลแบบทุกๆเดือนด้วย แล้วก็ วิ่งขึ้นมาตลอดเลยครับ ส่วนต่างราคาก็ได้ดี ปันผลก็ได้ทุกเดือนถูกไหม แล้วกองทุนนี้ครับมีการใช้กลยุทธ์ cover call เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย มีการใช้กลยุทธ์ cover call ครับที่ช่วยกองทุนเนี่ยสามารถสร้างรายได้เสริมจากการขายออปชัน ทั้งยังได้รับปันผลอย่างสม่ำเสมอจากการลงทุนในพวกหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำเช่นพวก Nvidia Microsoft Apple Amazon Google นะครับที่อยู่ในช่วงอยู่ในพวก NASDAQ 100อ่ะ เหมือนกันหมดเลยครับ เหมือนกับ GPIQ เลย แล้วจุดเด่นของ JEPQ ครับที่ทำให้มันเป็นกองทุนที่แบบโดดเด่นมากๆเลยนะก็คือการขายออปชันและเป็นการขายออปชันแบบที่เรียกกันว่า out of the money หรือ OTM ครับ เนี่ยจะดูนะนี่คือข้อแตกต่างละ ไอ้ก่อนหน้านี้เนาะ GPIQ มาใช้ ATM อันนี้ใช้ OTM ครับ เป็นการขายออปชันในราคาที่สูงกว่าราคาปัจจุบันของหุ้นที่กองทุนถืออยู่ทำให้ไม่รบกวนการเติบโตของราคาหุ้นมากนะครับ โดยการขายออปชันแบบ OTM เนี่ยกองทุนเขาจะสามารถรับพรีเมียมจากการขายออปชันได้ แต่ในขณะเดียวกันครับ ก็ยังปล่อยให้หุ้นเนี่ยมีโอกาสเติบโตต่อไปโดยไม่ถูกจำกัดจากการขายออปชันที่ราคาต่ำเกินไปนั่นเอง นี่แหละครับ ข้อดี และข้อดีของกลยุทธ์เนี่ยคือมันช่วยให้แบบนักลงทุนเนาะได้รับพรีเมียมในขณะที่หุ้นครับยังคงสามารถเติบโตได้โดยไม่จำกัดนั่นเอง แต่ข้อจำกัดก็คือพรีเมียมจากการขายออปชันนี้ครับ มันอาจจะต่ำกว่าการขายออปชันแบบ at the money หรือว่า ATM ที่ GPIQ ใช้ ที่ช่วยให้กองทุนได้รับพรีเมียมที่แบบสูงขึ้นในระยะสั้นมากกว่าเนาะแต่โดยสรุปคือครับ JEPQ ก็ได้รับประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อตลาดผันผวนเช่นเดียวกัน และก็โดนจำกัดในเรื่องของโอกาสในการเติบโตของราคาหุ้นครับ หากมันวิ่งขึ้นไปแบบเยอะๆวิ่งขึ้นเร็วๆเนี่ย มันก็เกินราคาที่กำหนดในออปชันเหมือนกันได้เนาะมันก็โดนจำกัดไว้นะครับ ซึ่งจะทำให้เสียโอกาสกำไรจากราคาหุ้นเพราะติดข้อจำกัดนี้แหละ เหมือนกันเลย แต่นะครับมันยืดหยุ่นกว่า GPIQ นั่นเอง นี่คือข้อแตกต่าง และปัจจุบันครับ JEPQ เนี่ยมี dividend yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ 9.49%ต่อปี น้อยกว่า GPIQ เล็กน้อยครับ แค่ต่างกันไม่เยอะมาก มันก็ 9%กว่าๆเหมือนกัน แล้วก็มี total return หรือว่าผลตอบแทนรวมเงินปันผล 1 ปีเนี่ยอยู่ที่ 24.18%ก็ถือว่าน้อยกว่า GPIQ เล็กน้อยเนาะ ไอ้ GPIQ เนี่ยมันก็ 24 กว่าๆเหมือนกันนั่นแหละ ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ น้อยกว่านิดนึงครับ มีค่าธรรมเนียมเนาะไอ้ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันของมันแพงกว่า ค่าธรรมเนียมหรือว่า expense ratio เนี่ยอยู่ที่ 0.35%ก็แพงกว่าเล็กน้อยครับ แต่ก็ถือว่าเป็นกองทุนที่อยู่มานานกว่า GPIQ แล้วก็มีประวัติย้อนหลังเนี่ยชัดเจนกว่า แล้วก็ยังเป็นกองทุนที่นักวิเคราะห์หลายคนเนาะมองไปในทิศทางเดียวกันก็คือ ยังไงกองทุนนี้เนาะมันก็จะได้รับความนิยมสูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆในอนาคตอยู่ดีครับ คนมันก็ยังเล่นกันเยอะอยู่ดีนั่นแหละ และผลตอบแทนปีนี้ก็เกินคาดด้วยนะ อาจจะคาดกันว่าออกมาเกินคาด อาจจะเป็นพวกตัวเลข 2 หลักด้วยนะ และ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็เติบโตไปแล้วกว่า 12.18% สูงกว่า GPIQ เล็กน้อยครับไอตัว GPIQ เนี่ยมัน 11 กว่าๆเนาะเกือบ 12 อันนี้ 12 กว่าๆนะครับก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆแต่อันนี้ก็ถือว่าสูงกว่า ถือว่าทำได้ดีกว่าคู่แข่งหลายรายด้วย แล้วก็ทำได้ดีกว่าพวกกองทุน YieldMax หรือกองทุนที่แบบให้ปันผลสูงๆหลายตัวเลย คือเอาง่ายๆอ่ะใครที่แบบชื่นชอบพวกหุ้นเทคโนโลยีเช่นพวกหุ้นเจ็ดนางฟ้า ก็เหมาะกับกองทุนนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นกองทุนที่แบบเน้นสายปันผลเนาะเน้นรายได้จากปันผลเนี่ย ใครเป็นสายปันผลนะครับ ชอบแน่นอน แต่ก็มีโอกาสเติบโตสูงในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกัน คือเอาง่ายๆปันผลก็ได้ ราคาหุ้นก็ได้ มีโอกาสเติบโตสูงในระยะยาวเลยครับ เป็นกองทุนที่แบบราคาขึ้นไปด้วยได้ปันผลไปด้วยอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับคนที่แบบรับความเสี่ยงในพวกหุ้นเทคได้ เหมือนกับตัวก่อนหน้าเลย เดี๋ยวทุกคนลองดูข้อมูลนะ จะคล้ายๆกันทั้งหมดเลยครับ แล้วข้อควรระวังมันก็คล้ายๆกันเหมือนกัน ก็ต้องระวังในเรื่องของการที่แบบหุ้นเทคโนโลยีมันวิ่งขึ้นแรงๆเนาะ เพราะว่าถ้าหากแบบ NASDAQ 100เนี่ยมีการพุ่งขึ้นแรงกองทุนอาจเสียโอกาสกำไรจากราคาหุ้น เพราะติดข้อจำกัดจากการขายออปชันนี่แหละ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การลงทุนของเขาอยู่ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือข้อจำกัดตรงเนี้ยมันก็จะยืดหยุ่นกว่า GPIQ นั่นเอง นี่คือกองทุนนะครับที่ได้รับความนิยม สูงที่สุดตัวหนึ่งในหมู่นักลงทุนเลย ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เอามาให้ทุกคนเนี่ยเปรียบเทียบดูกัน อย่าง JEPQ ตอนเนี้ยถ้าทุกคนสังเกตกราฟนะ มันก็เป็นช่วง all time high เหมือนกัน วิ่งขึ้นไม่หยุดเลย เนี่ยวิ่งขึ้นไม่หยุดเลยครับ ข้อมูลย้อนหลังมันเยอะกว่าครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไม่หยุดเลยเหมือนกัน ต่างกันตรงไหนบ้างครับ ต่างกันไม่ได้เยอะมาก ต่างกันแค่ ค่าธรรมเนียมโอเคมันอาจจะแพงกว่า แต่ก็แพงกว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีในเรื่องของเงินปันผล อันนี้ก็ต่ำกว่าแต่ต่ำกว่าไม่เยอะมาก ถูกไหม แล้วก็ตัว total return ครับ ผลตอบแทนรวมเงินปันผล ก่อนหน้านี้มัน สูงกว่าด้วยซ้ำนะ แต่ตัวนี้คืออาจจะต่ำกว่านิดนึง ก็สามารถเอามาอ้างอิงกันเรื่อยๆได้ อย่างตอนนี้ก็ถือว่าวิ่งขึ้นมาทำ all time high ช่วงก่อนหน้านี่แหละ แล้วก็ ติดแนวต้านอยู่นะครับ ถ้ามองจากกราฟก็คือยังเป็นกองทุนที่แบบโมเมนตัมในการวิ่งขึ้นมันก็ยังชัดเจนนะเนี่ยเงินทุนมันก็ยังไหลเข้าอยู่เลย กราฟจะคล้ายๆกับก่อนหน้านี้เลยครับไอตัวรายใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีเมื่อไหร่ก็คือมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อนั่นแหละ เพราะฉะนั้นครับผมอัปเดตแนวรับของ JEPQ ให้ทุกคนฟัง ตัวนี้แนวรับระยะสั้นมันจะอยู่แถวๆประมาณช่วง 58.1 ก็คือตรงเส้นสีแดงนี่แหละ ตรงด้านบนสุดเลย 58.1 ครับ รองลงมาก็จะเป็นโซนบริเวณเส้นสีเขียวนะครับไอ้เส้นสีเขียวตรงนี้เส้นชีวิตก็คือประมาณ 57.5 แล้วก็รองลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นโซนประมาณช่วง จริงๆอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย เนี่ยประมาณโซน 57 ก็ดูได้เหมือนกันครับเนี่ยโซน 57 ก็เป็นแนวรับอีกแนวหนึ่งแล้วก็ตรงเส้นน้ำเงินครับ อยู่แถวๆประมาณช่วง 56.4 เนี่ยทุกคนก็เอามาดูอ้างอิงอย่างนี้ได้เลย จะเห็นได้เลยว่าอันนี้คือแนวรับต่างๆของมันนะครับ ถ้ามันลงมาไม่ต่ำกว่าแนวรับพวกเนี้ย เอาง่ายอะถ้ามันยืนเหนือเส้นระยะกลางได้ตลอดอะมันก็ยังวิ่งขึ้นได้แบบแข็งแกร่งนะครับ ถือไปด้วยนะครับ ได้ส่วนต่างราคาไปด้วย ได้ปันผลไปด้วยแบบทุกๆเดือน ก็ไม่ได้ต่างจากตัวก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่เลย แต่ก็อย่างว่าเนาะ ถ้าแบบพวกหุ้น tech นะครับ มันวิ่งขึ้นแรงๆกัน ไอ้ตัวนี้มันก็อาจจะยืดหยุ่นกว่าตัวก่อนหน้า แต่ถ้าตลาดผันผวนแบบหนักๆเลยเนี่ย ไอ้ตัวก่อนหน้ามันก็จะดีกว่า ก็จะสองแง่สองมุมกันในลักษณะนี้นะครับ แล้ว JEPQ ถ้าดูกราฟเนี่ยเงินทุนก็ยังไหลเข้าเยอะอยู่ใช่ไหมล่ะ ดู weekly chart ครับ ผมพาไปดู time frame ใหญ่บ้าง เนี่ย weekly chart ยังทำ all time high เลยวิ่งขึ้นชัดเจนมากด้วยนะ เงินทุนก็ยังไหลเข้าอยู่ รายใหญ่ก็ยังเยอะนะครับ อยู่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยด้วย แต่ตัวนี้ยิ่งหุ้น tech ไปแรงๆ ก็เติบโตได้ดีกว่า GPIQ นะครับ แต่ถ้าผันผวน GPIQ เติบโตได้ดีกว่า ก็เอามาอ้างอิงได้ว่าชอบตัวไหน นี่คือขึ้นมาเรื่อยๆถึงเลข6 pattern ขึ้นต่อเนื่องแล้ว 789 ก็อาจจะตามมาก็ได้นะครับ ใครอยากลองลุ้นก็ลองลุ้นดูแล้วกัน แล้วก็ถ้าผมพาไปดูในตัวหุ้นกระทิงเนี่ย ลองดู JEPQ ในหุ้นกระทิงครับ ชื่อมันคล้ายๆอันนี้นึงนะ พูดรัวๆเร็วๆนี่บางทีอาจจะเรียกชื่อผิดนะครับ GPIQ กับ JEPQ เนาะ เนี่ยมาดู JEPQ กันครับ ไอ้ตัวนี้ถ้าดูจากข้อมูลหุ้นกระทิงก็คือยังเป็นแท่งสีน้ำเงินอยู่ก็คือเป็นแท่งเทียนขับเคลื่อน บ่งบอกว่ายังมีโมเมนตัมในการวิ่งขึ้นที่ชัดเจนอยู่ใครอยากลองลุ้นก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปช่วยตัดสินใจอ้างอิงกันได้นะครับ โอเค นี่คือกองทุนตัวที่ 2 ที่ผมเอามาเปรียบเทียบให้กับทุกคนฟังกัน ก็เป็นประเด็นในเรื่องของกองทุนหน้าใหม่นะครับ GPIQ จะมาโค่นบัลลังก์ JEPQ ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็สรุปให้ทุกคนฟังแล้วกันเนาะ ก็คือเอาง่ายๆครับทั้ง 2 ตัวครับ ทั้ง GPIQ และ JEPQ เนี่ยมีความคล้ายกันคือเกิน 70%เลยทำให้หลายๆคนสงสัยว่าเราเล่นตัวไหนดีล่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเข้า 2 ตัวดีไหม คือมันคล้ายกันเยอะขนาดนี้ครับทำให้เลือกลงทุนแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ก็ลองดูว่าเราชอบตัวไหนมากกว่านะครับ แล้วก็ทั้ง 2 ตัวครับ ยิ่งตลาดผันผวนสูง ก็ยิ่งได้รับประโยชน์สูง แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบชื่นชอบหุ้นเทคโนโลยี เพราะว่าแผนของเขาก็คือใช้ cover call เหมือนกันถูกไหมล่ะ แต่จะแตกต่างในเรื่องของการขายออปชันที่ผมอธิบายให้ฟัง นะครับ แล้ว GPIQ เนี่ยเงินปันผลมันสูงกว่าเนาะ ค่าธรรมเนียมมันก็ต่ำกว่า Total Return ผลตอบแทนรวมเงินปันผลมันก็สูงกว่า แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วมันก็โดนจำกัดในเรื่องของหากราคาหุ้นเนี่ยวิ่งไปเยอะๆมากกว่า ข้อจำกัดมันก็จะเยอะกว่าในเรื่องนี้คืออาจเสียโอกาสจากกำไรตรงส่วนต่างตรงนี้ไปนะครับ ก็ลองติดตามกันดูแล้วกันว่าชอบตัวไหน แล้ว JEPQ ล่ะครับ JEPQ ก็ประวัติย้อนหลังมันนานกว่าครับ ข้อจำกัดในเรื่องของหากราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปเยอะๆทำให้เสียโอกาสจากกำไรตรงส่วนนี้เนี่ยจะค่อนข้างยืดหยุ่นกว่า GPIQ และโดนจำกัดน้อยกว่านั่นเอง เดี๋ยวทุกคนก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันเนาะผมก็สรุปออกมาเป็นหนึ่งหน้าสั้นๆ ให้กับทุกคนได้ฟังกัน ชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหน คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับ ใครชื่นชอบ GPIQ เยอะกว่าก็คอมเมนต์บอกผมได้ หรือใครที่แบบยังคงรัก JEPQ อยู่ ก็คอมเมนต์บอกผมได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือใครมีข้อมูลอะไรมาแชร์เกี่ยวกับ 2 กองทุนนี้ ก็สามารถแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนที่เข้ามาฟัง ก็สามารถมาฟังย้อนหลังแล้วก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยเนาะโอเค ผมก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แจ้งทุกคนนิดนึงแล้วกันเนาะ ในคลิปเนี่ยจะไม่มีการแนะนำซื้อขายนะครับ ผมวิเคราะห์ให้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเท่านั้น ใครสนใจอะไรยังไงเนี่ยก็เอาไปข้อมูลเพิ่มเติมทำการบ้านต่อยอดกันได้เลย เพราะว่าที่ผมแชร์ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนนะครับ โอเค แล้วก็ฝากทุกคนเพิ่มไว้ด้วยก็คือท่านใดนะครับ ที่สนใจสนับสนุนช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นเนี่ยก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของแฟนตัวยงช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆกันได้นะครับ เราก็มีสิทธิพิเศษต่างๆให้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปเรียนเทคนิคหุ้นสุดพิเศษแบบทุกสัปดาห์เลย ก็มีอัพลงทุกสัปดาห์เนาะเทคนิคซื้อถือขายต่างๆ มาเรียนกันได้ แล้วก็จะมีคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านทั้งหุ้นไทยและหุ้นอเมริกา แบบแยกคลิปทุกสัปดาห์เลยด้วยครับ เวลามีไลฟ์สดต่างๆ ก็สามารถส่งรายชื่อหุ้นให้ผมช่วยวิเคราะห์กราฟแบบเรียลไทม์กันได้ เพราะว่าแฟนตัวยงช่องเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์แฟนตัวยงติดไว้หลังชื่อนั่นเอง และที่สำคัญคือทางช่องเราก็จะจัดคลาสเรียนขึ้นมาบางช่วงด้วย แฟนตัวยงก็สามารถเข้าฟังได้ฟรีนะครับแบบไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ยังสามารถรับตัว AI สำรวจหุ้นกระทิงไปใช้งานได้ฟรี 7 วันด้วย ก็คือตัวแท่งเทียนที่แบบเปลี่ยนสีเมื่อกี้นี้ที่ผมใช้ ก็สามารถเอาไปช่วยในการจับจังหวะหาจุดซื้อถือขายได้นะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดก็ฟังจากไลฟ์สดที่ช่องได้ผมเอามาใช้ในทุกๆไลฟ์สดเลย และค่าใช้จ่ายในการเป็นแฟนตัวยงช่องครับก็จะอยู่ที่ 150 บาทต่อเดือนเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับเดือนละ100กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจก็มาเป็นส่วนหนึ่งของแฟนตัวยงช่องได้นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เนาะวันพรุ่งนี้นี่แหละ หลังจากอัพคลิปนี้ไป จะมีคลาสเรียนสำหรับแฟนตัวยงโดยเฉพาะด้วยนะครับที่สามารถเข้าฟังได้ฟรี ก็คือในเรื่องของวิธีหาหุ้นแข็งแกร่งพุ่งแรงต่อเนื่องนั่นเอง เริ่มเรียนก็คือวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์เวลาบ่าย2ถึง3โมงครึ่งแฟนตัวยงก็สามารถจองเรียนกันได้เลยนะครับ ติดต่อไลน์ทีมงานเพื่อจองเรียนกันได้ วงเล็บเป็นคลาสเฉพาะแฟนตัวยงเท่านั้น โอเค ผมก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ละกัน ใครที่แบบสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้ เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ